ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับผมนี่เลย วันนี้นะครับผมหนังใน Netflix นะครับผมเรื่องนี้นะครับผมเป็นที่พูดถึงและเป็นกระแสมาแรงที่สุดนั่นก็คือเรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายพวกเรานี่เรื่องนี้เลยโอ้โหมันมากสนุกมากเลย กระแสมาแรงร้อนแรงมากเลยพวกเราอ๋อฮอซึ่งเกม Roblox วันนี้ของเราก็จะเป็นแนวเนื้อหาแบบนี้พวกเรา โอ้โหนี่เลยบาร์เลยล่ะ โอ้โหจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยช่วงนี้แย่จังเลยพวกเรา โอ้โห ชีวิตทำไมมันแย่อย่างงี้โอ้โหช่วงนี้ฉันหนี้บานเลยไม่มีเงินเลยล่ะอ๋อฮ จะมีใครมาช่วยฉันไหมเนี่ยฮัลโหล สวัสดีครับ คุณอ้วนใช่ไหมครับ ผมได้ข่าวว่าคุณอ้วนตอนนี้กำลังเป็นหนี้เยอะและกำลังแย่นะครับผม ผมมีความคิดดีๆมาให้คุณอ้วน เราจะพาคุณอ้วนไปเล่นเกม ถ้าคุณอ้วนเล่นเกมชนะ คุณอ้วนจะได้รับเงินรางวัลกลับบ้าน เยอะแยะมหาศาลเลยแหละ พันล้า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 นเลยแหละ โอ้โห คุณอ้วน พร้อมที่จะไปกับเราไหมครับผม งั้นเอาบัตรเชิญของเราไปแล้วกันนะครับ คุณอ้วน <laughs> เอาไปเลย <laughs> โอเคนะครับ ผมไปแล้วนะครับยังไงคุณอ้วนติดต่อผมมาแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม ไปแล้วนะครับ พวกเราเมื่อวานนะครับผมมีคนให้บัตรเชิญเรามา พวกเราให้เราไปแข่งเกม วันนี้แหละอ้วนโทรไปหาเขาเรียบร้อยแหละเดี๋ยวเขาจะมารับพวกเราอ๋อ ไปกันเลยดีกว่าไปรอหน้าบ้านกันเลยไป <laughs> อ่าฮะไม่เห็นมาเลยว่ะ อ่าฮะนี่มันก็สิบโมงเช้าแล้วนะเนี่ยฮัลโหล อ๋อทำไมรถเองแรงจังเลยเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ มารับตรงเวลาเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ
โอเคครับคุณอ้วนขึ้นรถมาเลยเราจะพาคุณอ้วนไปแล้วล่ะฮ่าฮ่า ฮ่าไปกันเลย let's go
พวกเราตอนนี้อ้วนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ้วนตื่นขึ้นมางงเลยล่ะระหว่างทางที่ขับรถมาเจ้านั่นน่ะมันวางยาสลบอ้วนพวกเราโอ้โหงงเลยตื่นมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้โอ้โหแถมใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหเสื้อนักแข่งนะเนี่ยอาหาสีเขียวปีนเลย
นักแข่งที่เข้ามาใหม่ฟังทางนี้ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมเราจะบอกกติกาให้ฟังถ้าคุณชนะคุณจะได้รับเงินรางวัล พันล้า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 นเงินรางวัลจะอยู่บนหัวคุณ
โอ้โห พวกเราเงินบานละ ว้าวนี่มันต้องอ้วนแล้วล่ะมั้ง <laughs> โอเคเลยแหละเงินขนาดนี้มันต้องของอ้วนแล้วแหละจริงไหมพวกเรา
อย่าเพิ่งดีใจไปไอ้อ้วนฮ่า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  เองต้องแข่งชนะก่อนเองถึงจะได้เงิน งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า
มาแล้วพวกเราเกมแรกโอ้โหคนตายกันเป็นแถวเลย A E I O หยุดพวกเราโอ้โห ถ้าหยุดเราก็ต้องหยุด
ไอ้อาจจะเกยเลยล่ะฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้วล่ะ อ่าฮะอ่าฮะอ้วนน่าจะรอดแล้วแหละงานนี้บ๊ายบาย สาวน้อยรีบวิ่งแล้วอ่าฮะวิ่งขี้แตกเลยแหละอาจจะเกยเลยฮะให้มาเด้มาเด้เออหยุดก่อนแล้วล่ะอาจจะเกยไปแล้วไปแล้วแหละมันต่อไปมันต้องฉันแน่เลยมันจะเอาฉันหรือเปล่าเอาละ A E I O หยุด
ก็มา รอแล้วแหละไปแล้วพวกเราเข้าเส้นชัยแล้ว
อาจจะเกยเลยอ่าฮะ
เกมแรกน่าจะชิวๆเลยล่ะพวกเราสบายบือเลยยูฮู
เย้อ่าฮะง่ายจังสบายอ้วนเลยแหละ A E I O หยุดเหรอ ฮิฮิฮิเลยแหละ
รอบนี้นะครับผมพวกเราเราจะมาลองดูกันนะครับผมว่าไอ้เจ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะ A E I O หยุดเนี่ย
มันจะเป็นยังไง มาดูกันอาจจะเกยเลย อาจจะเกยแล้วถ้าฉันไม่หยุดจะเกิดอะไรขึ้น
ก็จะโดนมันฆ่าแน่เลยดูจากลักษณะ
แหละเอาแหละสาวน้อยคนนั้นโอ้โหไม่เหลือเลยอ๋ออ้วนขาสั่นเลยแหละอาจจะเกยเลย ไปแล้วแหละไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละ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 ไอ้ ไอ้มันเอาฉันแล้วแหละอ้วนไม่รอดอาจจะเกย
อ๋อนี่คือถ้าเราตายเราเกิดใหม่พวกเราโอเค อันนี้มา return ให้น้องๆดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงในการเล่นเกมนี้
โอเคอ๋อจริงๆแล้วสับอย่างเดียวก็ได้แล้วมั้งเนี่ย หวัดดี A E I O U อ่า A E I O หยุดดิอ้วน
ใครที่ชนะนะครับผมจะขึ้นไปแท่นนั้นเลยเห็นเปล่าข้างบนนู่นเลยคนที่เข้ารอบ
ต่อไปไม่ต้องใช้แล้วแหละเอาละละเอาละละเอาละละอาจจะเกยเลย เฮ้ยมาเด้ฉันไม่กลัวหรอกสาวน้อยอาจจะเกยมาเด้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 
ก็มาดิครับ
อาจจะเกยก็มาดิครับสาวน้อย ไปแล้วแหละไปแล้วแหละมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ไอเย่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 อ้วนผู้ท้าทายสมน้ำหน้า
มาแล้วพวกเราโอ้โหเกมนี้อ่าฮะจริงๆแล้วในหนังเล่นเป็นเกมขนมหวานนี่นะ อ้วนนี่เลยอ้วนต้องไปล่มเลยแหละ
อ่าฮะ
คืออะไรอ้าวแค่กระโดดอย่างเงี้ยเหรอ โอเคไปสิ ไปเด้ไปเด้ไปเด้
ไอ้ไอ้อ่าฮะ
ให้ห้ามตกนะตกคือตายเลยแหละอันเนี้ยโอ้โหคือตกตายแล้วแบบไม่มีเริ่มใหม่นะไม่มีแก้ตัวนะโอเค เอาละสีเขียว
โอเครอดแล้วล่ะ แย่ ทำไมเกมนี้ง่ายจังอะฮะ
แทนที่เลือกสามเหลี่ยมหรือไม่ก็วงกลมแล้วไอ้
อ้วนเหรอโอเคอันนี้แหละสบายบืออ้วนเลยแหละอ่าฮะ
มากันต่อพวกเราเกมนี้คือเกมอะไรอ่ะโอ้โห กระโดดกระจกแก้วพวกเราถ้าเรากระโดดผิดนี่คือตกใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยแหละอาจจะเกยเลย <laughs> สบายแหละโอ้โห
อย่างนี้คนไปก่อนก็
อ่าฮะเสียเปรียบดิ
แน่นอนเลยแหละ
อาจจะเกยเลยไปแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเป็นไงล่ะอ้วนเทพอ่ะไม่ต้องห่วง
อ้วนเทพมาแล้วล่ะอ้วนเทพมาแล้วล่ะ
เป็นไงล่ะพวกเราโหดปะล่ะมาเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปเองอาจจะเก๋อาจจะเก๋อาจจะเก๋นั่นน่ะอย่างมั่วเป็นไงล่ะให้อันนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะดูดี <laughs> เอาแล้วแหละมาเดี๋ยวพี่พาเขาไปชัยแหละเอายังอ่ะเอายังมาแล้ว
โอ้โห
มาถึงก็ผ่านเลยอะไรมันจะชิวขนาดนี้
เข้าประตูไปเลยอ้วนคุณคือ
ผู้ผ่านเข้ารอบแย่ อะไรมันจะง่ายปานนี้อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหเตรียมรับเงินเลยแหละพวกเราอาหารสงสัยเงินจะต้องเป็นของอ้วนอยู่แล้วแหละนะแน่นอนเลยว่าเป็นกำลังใจอ้วนด้วยนะคะเพื่อเงินรางวัล <laughs> เย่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 ฮะดูดิดูดิ
ดูซิ
อ๋อ คนตายกันเป็นเบื่อเลยแหละอาจจะเกย
มากันต่อนะครับผมน้องๆอ่าเกมกระจกอันนี้นะครับผมถ้าเรากระโดดมั่วจะเป็นยังไงมันจะตกแบบไหน
<laughs> อ่านี่ไงฮัลโหลไม่ต้องทำอะไรเลยกระโดดมั่วๆเป็นไงล่ะ
อ๋อก็คือเราก็ตายนะครับผมอ๋อแต่ดีนะคือถ้าเราตายเนี่ยนะครับผมเราจะได้เริ่มใหม่
โอเคอย่างนี้ก็สบายเลยแหละใช่ไหมจึงเลยล่ะอาจึงอาจึงเมื่อกี้ฉันไปมั่วอาจจะเกยเลยอาจจะเกยไปเนี่ย อาจจะเกยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
มั่วอย่างเดียวเลยล่ะ
มั่วหรือเปล่าแน่นอนเลยล่ะเอาแล้วแหละมันก็ต้องอันนี้ใช่ไหมแล้วก็มาอันนี้ป่ะเมื่อกี้ที่เราโดดแล้วก็อันนี้ป่ะแล้วก็อันนี้ป่ะอ้าหออ้วนมันเซียนแน่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็สามวันหนึ่งสองสามเนี่ยแล้วก็อันนี้อ่ะฮะแล้วก็อันนี้อ่ะฮะอันนี้อ้าวอ้วนอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเลยฮ่าฮะเข้ากันชัยไปรอเลยแหละอ่าฮะ
แสดงว่ารอบนี้จะต้องมีอ้วนคนเดียวเชื่อไหมล่ะ
เอาเปล่าไม่มีใครผ่านเอาเปล่าเอาเปล่าเอาไหมมาดูกันจะไม่มีใครผ่านเลยพวกเราน่าจะเป็นอ้วนเลยล่ะ
คือถ้าเรากระโดดเหยียบผิดนี่คือตายเลยนะเนี่ยคือตกลงไปแล้วก็เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ ไม่เหมือนในหนังเลยนี่นะฮัลโหลในหนังตายแล้วตายเลย อาจจะเก๋เลย
มาแล้วพวกเราโอ้โหปิดไฟมืดตื้อเลยเหมือนว่าเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วล่ะพวกเราแต่พวกเรา
ฆ่ากันเองพวกเรา
ใครอยู่คนสุดท้ายรอดคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะ
มันต้องอ้วนแล้วแหละงานนี้เงินรางวัลของอ้วน หวัดดีสาวน้อยจะไปไหนล่ะเราน่ะอาจจะเกยมาเล่นฟันดาบกันไหม เอาละล่ะเอาละอ้วนยังโหดเลยอ่ะฮะอ้วนเสียบไส้แตกหมดแล้วเฮ้ยสาวน้อยยืนทำอะไรฮะ อ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยฟันเพื่อนเหรอเอ็งทำอะไรเอ็งทำอะไรฮะสาวน้อยจะไปไหนเอาละแหละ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 อ้วนคาจะหมดแล้ว ใครจะรอดแน่นอนมันต้องอ้วนแล้วแหละอ้วนจะรับเงินรางวัลกลับบ้าน อ้วนจะรับเงินรางวัลกลับบ้านมามาเฮ้ยวันดีว่าไงพ่อหนุ่มโอเคเลยเปล่าฮะเราอะเอ้ยเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> เป็นเพื่อนกันที่ไหนล่ะฉันจะเอาเงินกลับบ้านคนเดียว <laughs> อาจจะเกยเลย <laughs> เอาแหละทางไหนวะเนี่ยทางก็มืดเหลือเกินฮัลโหลเรียกไฟมาหน่อยอาจจะเกยไฟมาแล้วล่ะ อ้าวทำไมกลับมาตรงนี้เนี่ยฮัลโหลอาจจะเกยจะเกยสาวน้อยรอด้วย <laughs> เอาแหละพวกเราเดี๋ยวเราจะเสียบหลังเลยละเอาละเอาละสาวน้อยอาจจะเกยสาวน้อย <laughs> ไอ้อ้วน <laughs> ไอ้อ้วนมันแสบนี่นาแน่นอนเลยล่ะ <laughs> อ้วนต้องรอด <laughs> ทางไหนเนี่ยถูกทางไหมเนี่ยเย้เอาละอ้วนรอดแล้วแหละอ่าฮะเข้าเส้นชัยแล้วล่ะอ่าฮะ แย่แย่แน่นอนอ้วนรับเงินกลับบ้านอาจจะเกยเลย อ๋อเท่จริงเลย <laughs>
โอ้โหพวกเราตอนนี้อ้วนนะครับผมรวยมากเลยพวกเราโอ้โหมีบ้านสามสี่หลังเลยแหละแต่จริงๆแล้วนะครับผมอ้วนจะซื้อห้าสิบหกสิบหลังร้อยหลังก็ยังได้เลยเพราะอ้วนมีเงินเป็นพันล้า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 นเลยล่ะพวกเราชนะจากเกมนั้นมาโอ้โหเท่จริงๆเลยอ่ะหอยดูบ้านฉันด้วยเดี๋ยวจะโชว์หน่อยอ่ะฮะเป็นไงรู้ลาหมาเห่าไว้ล่ะฮัลโหลหลาเลยแหละอาจจะเกย ไปดูหลังที่สองกันต่อพวกเราหรือจะหาว่าอ้วนคุยเป็นไงอาหามีสระว่ายน้องว่ายน้ำด้วยนะบ้านเฮ้ยนี่มันน้ำพุไม่ใช่สระว่ายน้ำไม่อ้วน แค่ว่าล่ะ ว่าจะซื้ออีกสักห้าสิบหกสิบหลังนะแต่พอดีว่าฉันอยู่คนเดียวไงมันไม่มีคนเฝ้า ว่ามันเหลือนี่หว่าแน่นอนล่ะอาจจะเกยเลยแหละ และนี่อีกหลังหนึ่งของฉันอ๋อแค่ว่าล่ะ สามหลังติดเลยนี่นะแน่นอนเลยล่ะ เย้
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้ยูยู